พังไปก่อน ให้ตั้งใจเรียนอย่าเพิ่งมีรักเพราะว่ามันเสียเวลา พี่ชายหนูเลยตะโกนดังๆว่าให้ไปนอนพักผ่อน พี่ชายหนูบอกไอ้เต้าความรักมันมีอยู่จริงแต่ต้องหา ถ้าหาไม่เจอก็ต้องทนเหงาอยู่ตามลำพังไปก่อน ให้ตั้งใจเรียนอย่าเพิ่งมีรักเพราะว่ามันเสียเวลา พี่ชายหนูเลยตะโกนดังๆว่าให้ไปนอนพักผ่อน นอนยังไม่ง่วงเลยพี่ พี่ก็ไปนอนก่อนสิ หนูกำลังเล่นบาร์บี้ตัวโปรด เสร็จแล้วจะไปทำการบ้าน หนูไม่ทำตัวดักดานแบบพี่ชายที่ไม่โต